สวัสดีค่ะ มาค่ะวันนี้จะทำมาทำลาบไก่บ้านนะคะ ขอคุยภาษากลางนะคะ ลาบไก่บ้านก็คือง่ายๆนะคะ คือหลังจากเราไปซื้อไก่มาน่ะเนาะเราก็เอามาหั่น หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้แหละค่ะเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เอาไปคั่วนะคะ เอาไปคั่วให้สุกค่ะ เนื้อนี่เราจะเอามาลาบนะคะ แต่กระดูกเนี่ยเราก็เอามาต้มค่ะเห็นไหมคะ เอามาต้มทำเป็นน้ำซุปเนาะ พอทานลาบแล้วก็ กินต้มไก่พร้อมนะจ๊ะ กระดูกเราก็เอามาต้มเนาะจ้ะเนาะกระดูกนี่เราก็เอามาต้มเนาะอืม เนื้อเราก็เอามาลาบเนาะ ส่วนสามีนั้นแกไม่ทานเนาะอาหารไทยแบบนี้ แกจะทานสลัดมะเขือเทศแล้วก็ แตงค่ะ สลัดมะเขือเทศแล้วก็แตงนะคะ แกจะราดมายองเนสนิดหนึ่งนะคะเนี่ย นะคะ ง่ายๆนะคะของสามี ทีนี้เราก็มาลาบกันเลยนะคะ มาลาบไก่เลยนะคะ คือวันนี้ผักก็ตามมีนะคะ มีอะไรก็ใส่ไปเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดเนาะไปไหนมาไหนมันก็ลำบากเนาะ ทีนี้หลังจากไก่เราคั่วสุกแล้วนะคะเฮาคั่วไก่สุกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเฮาก็มาปรุงเลยจ้ะ คือ ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นด้วยจ้ะ คือข้าวคั่วเวลาเฮาคั่วข้าวคั่วสิมีเคล็ดลับอยู่ด้วยจ้ะถ้าเฮาอยากให้ข้าวคั่วหอมน่ะ ให้หั่นใบมะกรูดลงไปคั่วใส่ในข้าวนั่นแหละค่ะ พอข้าวเหลือง ใบมะกรูดเราก็เหลืองแล้วก็เอามาป่น หรือเอามาบดก็ได้จ้ะพอเอามาบดปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ข้าวคั่วหอมใบมะกรูดด้วยนะคะ อร่อยค่ะ มาลาบเลยนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะข้าวคั่วแล้วก็พริกคั่วอยู่ในนี่หมดแล้วนะคะพริกป่นนั่นแหละจ้ะ อืม แล้วก็ผักของเรานะคะ ผักใส่ลาบค่ะ มีหอม หอมเปรย์ ต้นหอม นะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ ทีนี้ก็มาคลุกเคล้าก็ให้กันเลยนะคะเนี่ย ง่ายๆค่ะ ลืมมะนาวค่ะ มะนาวก็เอามะนาวลูกเขียวๆนะคะ มันถึงจะหอมค่ะ ใส่มะนาวเข้าไปด้วยนะคะ ถ้าไก่จะประมาณนี้นะคะ ก็ใส่มะนาวไปลูกหนึ่งเลยค่ะ รสชาติตามต้องการนะคะ เพราะว่าชอบไม่เหมือนกันนะเนาะ บางคนก็ชอบรสจัด บางคนก็ไม่ชอบรสจัดนะเนาะ อืม เพราะว่าไก่นี้ไม่ปรุงเลยนะ เราลาบไก่นี่เพราะว่าปรุงไก่ตอนที่เรา คั่วแล้วค่ะ ลาบไก่นี้จะเอาเป็นชิ้นๆใหญ่ๆเลยนะคะไม่ใช่ว่าสับๆละเอียดเลยนะชอบแบบ แบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะความชอบของแต่ละบุคคลนี่จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ อืม อร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงเลยนะเนี่ย เพราะว่าตอนคั่วไก่นะเราปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ อร่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผักก็ไม่มีเยอะเนาะวันนี้เนาะ เราก็มาตักลาบใส่จานเลยนะคะ ลาบไก่แบบบ้านๆเนาะ ลาบไก่อีสานบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ เป็นแซ่บบ่จ้ะเนี่ย เห็นไหมคะ ลาบไก่ก็เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ลาบไก่เราก็แล้วแล้วเสร็จแล้วค่ะลาบไก่เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะลาบไก่บ้านบ้านเรา ผักก็มีผักชีลาวแล้วก็ผักป้อมเนาะผักชีป้อมเนาะ น่าทานไหมคะ ลาบไก่เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ ไก่ที่เราต้มเนี่ยกระดูกไก่เนี่ยเนาะกระดูกไก่ที่เราต้มเนี่ยก็ทำเป็นน้ำซุปได้เลยนะคะเนี่ย เนี่ย ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เทน้ำลงไปค่ะร้อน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 มากๆเลยเนี่ยโอ้โห นี่เลยค่ะ เต็มถ้วยเลยนะคะเนี่ยเนี่ยน้ำซุปของเรานะคะ โอ้โหจะทานหมดไหมเนี่ย น้ำต้ม ซุปกระดูกไก่ของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะ เราก็ได้น้ำซุปไก่หนึ่งตัวนี้ก็ได้น้ำซุปนะคะ เอาไปสดร้อนๆเลยจ้ะนี่โอ้ยแสบหลายเลยจ้ะ แล้วก็โรยผักเลยนะคะเนี่ยผักที่เราเตรียมไว้นั่นแหละค่ะเห็นไหมคะ โรยไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะโอ้ยหกแล้ว เห็นไหมคะ ต้มกระดูกไก่ได้จ้ะ กระดูกก็เอามาต้มค่ะเห็นไหมคะน่าทานไหมคะ เนื้อไก่เราก็เอามาลาบนะคะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะลาบไก่ของเราค่ะ แค่นี้นะคะรสชาติตามต้องการนะคะ สวัสดีค่ะ